นะครับ หายไปนานนะ จะรอดหรือจะร่วง เจอแล้วนะโผล่หัวมาเมื่อกี้นะ ตัวอะไรวะ ทนายแน่เลย แชร์ห้า โอ้ยกระตุก อืม โหแม่งสับ พร้อมกันพร้อมเพียงเลย ตัวนี้เอาล้มเอาลงยากนะอย่างเงี้ย อืม โอ้โหแล้วแม่ง ชาติไหนมันจะล้มวะเนี่ย ไล่อย่างนานนะครับ ต้นเรือว่ะต้นเรือ มันรอเฟสนั่นแหละ อื้อหือ เครื่องเตรียมแล้วมั้งเนี่ย อีกเครื่องปั่นไหนวะ มาละมาละต้นเรือมาละ จุดพลาดหรือเปล่า ตาเอ๋ เฮ้ยหลงว่ะ เยี่ยมเสมอนะ ไม่น่าทันนะไป มาตัวอะไรเอ่ย อุ้ย พายน้ำว่ะ ไม่ไล่เฮ้ย โอ้ยเมอร์ไม่บอกนั่นวะ จะโดนล้อมมาเนี่ย บิ๊กมายังวะ ปิปเปอร์เหรอ ให้เบอร์ทำอะไรวะเนี่ย <coughs> บิงเหรอวะ ปั่นเถอะเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวไม่ทัน <coughs> มันคงมาหาพี่แน่เลย ใช่ บ๊ายบายไปก่อน ใช่พี่พี่มาซากล่างแล้ว อืม เนาะ โอเคงั้นปั่นก่อนแล้วกัน อืม อืมอืมอืม ซากล่างไม่มีเครื่องไว้เฮ้ย เฮ้ย อูชาง ล่มล่มไปหาโบปะ หาหุ่นจ้าหาหุ่น โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฉีกไปนู่นเลย พระจันทร์เลย หืม เอาซ้ายมาด้วย ฉีกมาหา ลูก้าละแตะเครื่องหน่อย อ่าเฮ้ยหุ่นโดนแล้วว่ะ อ่าพี่กำลังฉีกอยู่ มามาจริงมาจริงร่างขาวด้วย แม่งตีโคตรไกลไอ้ร่างเนี้ย ปิปเปอร์นะปิปเปอร์ โหไม่มี ไม่มีไม้เลยว่ะ พี่ฉีกมากลางแบบ อ่า เอ้ยบ้านเล็กไม่ไม่มีไม้เหลือแล้วอะโดนเลยวะ อ๋อ <coughs> เอานั่งน้ำมาด้วยนะแต่ว่าหุ่นไม่มีแล้ว เหลือสองเครื่องร้อยปะ ไปเอาไปเอาลูก้าวะ ยื้อเฟดเหรอ เฮ้ยมึงอย่า ชาร์จลมปะวะชาร์จหลอกชาร์จหลอก พี่ขึ้นข้างบน โอ้มันซิฟเฟนโซตามมาเลยวะ อืม กลับมาละอุ้ม วางหน้า วางหน้าสองชั้นเลย โรงงาน ล่มล่มล่มนะล่มระวังนะล่มหลอก ล่างล่างขาวล่างขาวใช่ใช่ กลับมาละ ปักปี๊บ มือปั่นยาวเลยวะ อ่า พี่ขึ้นข้างบนได้ไหมเนี่ย สวย สวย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 กำลังไปครับ <laughs> บ๊ายบาย <laughs> มันมาจาก มาจากข้างล่างแล้วมาทำไมก็ไม่รู้ มาบล็อกเหรอ พี่อยู่ข้างในโรงงานละ หลุดไหมน่าจะน่าจะหลุดนะ อ่าได้ได้ได้ฮิวไว้หน่อย เฮ้ยไปโทษมึงอย่าปั่นเพลินเดี๋ยวมึงตาย เดี๋ยวเราตั้งเกมกันมา โดนแล้วว่ะ อืม โอ้โห ยากวะ อ่าพี่พี่มีมีไทยด้วย โอเคโอเค เฮ้ยมันพี่ปีเปอร์เห็นเห็นพี่ว่ะ อ่าอ่าอ่า ล่มล่มมาแล้ว ต้องต้องต้องปั่นนั่นแหละ เมอร์ฮิวไหมเนี่ยเมอร์ไม่ฮิวเหรอฮิวเต็มดิ ต้องให้เพื่อนฉี่ไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโบไปไปแอบปั่นกันอะ อ่าโอเคโอเค โอเคโอเค มัน ไม่ไม่มัน มันมาเอาเมอร์ใช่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 เอาเมอร์เอาเมอร์ มาไล่ไล่พี่วะ โบปั่นเลยโบปั่นเลย ไม่เอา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  กลับกลับกลับ โอเคโอเค มึง แล้วคือแบบเมอร์แม่งประมาณแปดสิบแล้วอะจะจะได้อยู่แล้วโดนอีก เฮ้ยปีเปอร์ว่ะเวรกรรมเห็น อ่าโอเคครับ ไปหาเปิดกล่องเขาหน่อยแม่งปีเปอร์เห็นอีก มีมีเครื่องแทงอ้วนใช่ป่ะ พี่ไม่กล้าเข้าเครื่องเลยอะ ปีเปอร์นะ เนี่ยโอ้ยคีปีเปอร์เห็นชิบหายแล้ว ระวังระวังนะ พี่รอประตูเลยไหม เฮ้ยไปไหนวะ โอ้ยเมอร์ไอ้ปีเปอร์แม่งเกิดเลยว่ะ ไม่ลุกวะลุกละ ต้องต้องลุม เดี๋ยวเดี๋ยวมันไล่พี่ เมอร์แอบดึง อ่าอ่าอ่า อืม ตีพี่ละมันไล่พี่จริงจังนะเอาเอาเอาลูก้าเอาเอาลูก้าเอาลูก้า บอลลุมปั่นได้อยู่ใช่ไหม โอเคโอเค เตรียมปะคงจะเตรียมแล้วมั้ง เมอร์รอประตูดิเมอร์รอประตูเมอร์รอประตู โอเคโอเค จุด อืมอ้าว อีหยังวะ อ๋อ เฮ้ยปีเปอร์ปีเปอร์เห็นด้วย มันมามาแน่เลยว่ะ น่าจะมาประตูอ่ะ บอกกูหน่อยเร็ว เมอร์ไปไหนวะ มาเห็นพี่แล้วว่ะ ไม่ได้อ่ะ เล่นโคตรเสี่ยงเลยอ่ะ ไอ้ลูก้าแม่งเอ้ยไม่งั้นเกมเปลี่ยนแล้วเนาะ โอ้โห อืม นิดเดียวเองอ่ะ อุตส่าห์ โอเคครับป่านบ้านเล็ก ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> เกชาโอเค เกชาเกชาที่ปั่นช็อต ไล่นักเต้นมั้ง <laughs> ไม่แอบเนียนอ่ะไอเหยินน่ะบางทีหายาก หรือมันเอามาไล่อ่ะรอเทเลเปล่าวะ <laughs> ได้ รอโอเคไม่เป็นไรได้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  อ๋อได้อยู่ได้อยู่ โอเคเครื่องพิเศษละ เออเหยินปั่นอยู่อะไรนะมายากลนะ โอเคเข้าไปนู่นแล้วเข้า เข้าไปบังเกอร์แล้วน่ะ ได้ครับได้ได้ได้ เฮ้ยมันเอาเรื่องว่ะเฮ้ย มันทำไมอาจจะไปยิงตัดให้ เออว่ะตัวทองหรือเปล่า อืม แบบจังหวะกำลังกำลังดึงแล้วตรวจตัวทองแล้วตีพี่นี่เทอร์เลอร์นะ หึ บิงโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ช่วยก่อนเลย พี่เสร็จแล้ว เอาไว้บังเอาไว้บังเกอร์ในโอเค โอ้ยตัวนี้เครื่องโซนนะเนี่ยมีบังเกอร์ในเครื่องแล้วก็บังเกอร์อีกเครื่องหนึ่งนะ โอเคได้อยู่ บินว่ะบินว่ะ ยิงแม่งให้ดวง นี่ยิ้มแม่ม ฮะโอเค เดี๋ยวพี่รอประตูแล้วกัน มันไปเอาเพื่อนแล้ว อืม ไม่ใช่มาจะจุกตรงเครื่องแล้วคันเปลี่ยนพังเครื่อง อืม อืม มาเปิดสองประตูด้วย เนาะ ออกสีด้วยนะ อืม แล้วเขาก็ไม่ไม่กดเลย เปิด ประตูเปิดละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูให้ว่าอยู่หลุมเปล่าวะ ไปดูให้เอ้ยมาช่วยฉันหน่อย อยู่ไหนวะ อยู่ตรงมาแล้วมาแล้วเออมาแล้วมาแล้ว แล้วมึงจะหมุนทำไม หรือมัน หรือมันรู้ว่าว่าฮันมาเหรอมันก็เลยหมุนแบบจะให้ให้โดนโบนเงี้ยเหรอ